สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารหน่วยและพลังตัวแทนทุกท่าน ในคลิปนี้ ดิฉันขอแนะนำวิธีเข้าอบรมหลักสูตรขอรับใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิต หรือตชศูนย์สำหรับผู้มุ่งหวัง รูปแบบ e-learning ผ่านระบบ iAcademy ซึ่งผู้มุ่งหวังสามารถอบรมแบบสะสมชั่วโมง หก ชั่วโมงภายใน สาม วัน ในรอบที่ผู้บริหารหน่วยสมัครให้นะคะ ซึ่งขั้นตอนในการเข้าอบรมมี เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าระบบ iAcademy ด้วยรหัสผู้มุ่งหวังขึ้นต้นด้วยตัว P แล้วตามด้วยตัวเลข เก้า หลักค่ะ สอง เลือกหลักสูตร ตชศูนย์ หรือรหัสวิชา ศูนย์หก อี สาม ยืนยันตัวตนผู้เรียนผ่านระบบ อี เค วาย ซี สี่ เริ่มอบรมหลักสูตร ตชศูนย์ ศูนย์หก อี และยืนยันตัวตนผู้เรียน ห้า ยืนยันตัวตนผู้เรียนระหว่างการอบรม หก ทำแบบทดสอบและแบบสอบถามหลังจบการอบรม เจ็ด พิมพ์ใบรับรองผ่านการอบรมหลักสูตร ตชศูนย์ หรือ ศูนย์หก อี นะคะ เริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ การเข้าระบบให้ผู้มุ่งหวังใช้รหัส P ที่ผู้บริหารหน่วยสร้างให้ เข้าอบรมหลักสูตร ศูนย์หก อี e-learning ขอรับใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตออนไลน์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อะคาเดมี่ โดยรหัสผู้มุ่งหวังจะเป็นรหัส P Prospect เดียวกันในการเข้าอบรมทุกหลักสูตรผ่านระบบ iAcademy นะคะ ให้ผู้มุ่งหวังเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อะคาเดมี่ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบสำหรับผู้มุ่งหวัง พิมพ์รหัส P ของผู้มุ่งหวังที่ได้รับจากผู้บริหารหน่วย และกดยืนยันเพื่อขอรับรหัส โอ ที พี ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับผ่านเบอร์มือถือของผู้มุ่งหวัง เมื่อใส่รหัสเรียบร้อย กดเข้าสู่ระบบค่ะ ขั้นตอนที่สอง การเลือกหลักสูตร เมื่อผู้มุ่งหวังเข้าระบบ iAcademy ได้เรียบร้อยแล้ว ในเมนูข้อมูลการลงทะเบียน จะพบหลักสูตร ตชศูนย์ ที่ผู้บริหารหน่วยลงทะเบียนไว้ให้ ให้กดปุ่มแสดงข้อมูลที่อยู่ฝั่งขวาของหน้าเว็บค่ะ และจากนั้นให้กดเริ่มต้นการเรียนนะคะ ขั้นตอนที่สาม การยืนยันตัวตนผ่าน อี เค วาย ซี ให้ผู้มุ่งหวังยืนยันตัวตนผ่าน อี เค วาย ซี โดยเมื่อเข้าอบรมหลักสูตรของคปภหนึ่ง ไอ ดี จะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยให้ใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏหน้าจอนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการทำ อี เค วาย ซี มี สอง อย่าง คือ หนึ่ง อุปกรณ์สมาร์ทโฟน สอง บัตรประชาชน เริ่มต้นด้วยการใช้อุปกรณ์สมาร์ทโฟน สแกน คิว อาร์ Code และกดคำว่า Allow จากนั้นให้กดปุ่มตกลง อ่านคำแนะนำให้ครบถ้วน โดยเลื่อนดูข้อความด้านล่างให้ครบ และกดปุ่มเริ่มยืนยันตัวตน เลือกบัตรประชาชนเป็นเอกสารสำหรับใช้ยืนยันตัวตน โดยกดคำว่าบัตรประจำตัวประชาชน กด Allow จากนั้นวางบัตรประชาชนให้ตรงกรอบ แล้วกด Start ขั้นตอนต่อไปกดยืนยันค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก กรุณาตรวจสอบข้อมูลและปรับแก้ข้อมูลให้ถูกต้อง โดยเฉพาะชื่อนามสกุล ระบบอาจสะกด auto ให้ผิด ให้ท่านแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เมื่อท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง ให้ใส่เลขที่เลเซอร์หลังบัตรประชาชน แล้วกดตกลงค่ะ ระบบจะเริ่มถ่ายใบหน้าผู้เรียน กรุณาปรับใบหน้าให้พอดีกับกรอบ และเห็นดวงตาอย่างชัดเจน แล้วกด Start จากนั้นระบบจะเริ่มตรวจสอบความเคลื่อนไหวของใบหน้า ให้กดคำว่าเริ่มต้นถ่ายภาพค่ะ วางใบหน้าให้พอดีกับกรอบ และเห็นดวงตาอย่างชัดเจน แล้วค่อยกดปุ่ม Start จากนั้นขยับใบหน้าให้ใกล้อุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ และขยับอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนเข้าหาใบหน้า เมื่อเรียบร้อยจะขึ้นข้อความตามภาพนี้ ให้กดโอเคนะคะ และหน้าจอมือถือจะขึ้นยืนยันตัวตนสำเร็จ ให้กดคำว่าตกลงค่ะ ยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี ผ่านมือถือเรียบร้อย ให้ผู้มุ่งหวังกลับไปที่ระบบ iAcademy เพื่อเริ่มต้นการอบรมหลักสูตร ตชศูนย์ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่เริ่มต้นการอบรม เมื่อกลับมาที่ระบบ iAcademy ให้กดปุ่มเริ่มต้นการเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ยืนยันตัวตนระหว่างอบรม วิธีการยืนยันตัวตนจะมีทั้งก่อนเริ่มอบรม และระหว่างอบรม ระบบจะสุ่มให้ถ่ายภาพโดยสุ่ม สอง action จากทั้งหมด หก action และกรุณาทำตามที่ระบบสั่งช้าๆ หก action ที่จะพบในการสุ่ม จะมีให้หันซ้าย หันขวา อ้าปาก ให้มองลงด้านล่าง ซึ่งควรก้มหน้าช้าๆนะคะ หรืออาจจะให้มองขึ้นข้างบน ควรเงยหน้าช้าๆ และมี action ที่ให้กระพริบตาด้วยนะคะ ตัวอย่างการยืนยันตัวตนก่อนเริ่มอบรม อาจให้หันขวาและหันซ้าย กรุณาทำตามที่ระบบสั่งช้าๆนะคะ ยืนยันตัวตนก่อนอบรมสำเร็จ ให้ท่านกดคำว่าถัดไปค่ะ ติ๊กถูกหน้าข้อความเพื่อยอมรับเงื่อนไขการอบรม แล้วกดปุ่มยอมรับนะคะ ให้ทำแบบทดสอบ Pre-test โดยกดปุ่มเริ่มค่ะ โดย Pre-test จะไม่มีเฉลย และไม่เก็บคะแนนนะคะ ไม่ต้องกังวลหากได้คะแนนน้อยค่ะ เมื่อทำ Pre-test จบ ให้ท่านเริ่มอบรมหลักสูตร ตชศูนย์ให้ครบตามหัวข้อที่กำหนดไว้ โดยท่านไม่สามารถกดข้ามเนื้อหา หรือเปิดหน้าจอสองหน้าจอขึ้นมาพร้อมกันในระหว่างอบรม และระหว่างอบรม ระบบจะสุ่มถ่ายรูปยืนยันตัวตนเป็นระยะระยะตลอดการอบรมค่ะ ข้อควรระวัง ในกรณีที่วิดีโอหยุดนิ่งไป แต่ยังมีเสียงบรรยายของวิทยากรอยู่ ให้กดปุ่มหยุดและเล่นตรงรูปสามเหลี่ยมเพลย์อีกครั้งค่ะ ตามสไลด์ที่ท่านเห็นเป็นตัวอย่างการยืนยันตัวตนระหว่างการอบรมนะคะ ระบบให้ผู้เรียนอ้าปากและก้มมองลงด้านล่าง กรุณาทำตามที่ระบบสั่งช้าๆค่ะ เมื่ออบรมจบให้กดออกเพื่อทำแบบทดสอบและแบบสอบถาม ขั้นตอนที่หก ทำแบบทดสอบและแบบสอบถาม เริ่มทำแบบทดสอบ post test ให้กดใช่เพื่อยืนยันการเริ่มทำแบบทดสอบ และระบบจะให้ยืนยันตัวตน สอง action ก่อนทำแบบทดสอบ ตามตัวอย่างนะคะ action ที่หนึ่ง ให้มองขึ้นด้านบน ให้ท่านเงยหน้าช้าๆ action ที่สอง ให้กระพริบตา ให้ท่านกระพริบตาช้าๆนะคะ หลังทำแบบทดสอบเสร็จให้กดคำว่าแบบสอบถาม เพื่อเริ่มทำแบบประเมินความพึงพอใจ เมื่อทำแบบสอบถามเสร็จให้กดปุ่มปิด ท่านที่อบรมจบสามารถกดเพื่อดูใบรับรองได้ทันทีค่ะ และสามารถกดพิมพ์ใบรับรองไว้ เตรียมยื่นประกอบการออกรหัสตัวแทนได้ทันที โดยผลการอบรมจะส่งถึงคปภ.ประมาณ สอง วันทำการนะคะ หรือหากผู้มุ่งหวังยังไม่พิมพ์ใบรับรองในทันที สามารถพิมพ์ใบรับรองภายหลังได้ โดยเข้าระบบ iAcademy และกดที่เมนูข้อมูลการฝึกอบรม กดแสดงข้อมูล คลิกแถบทางขวาของเว็บตรงบรรทัดที่แสดงหลักสูตร ตช.ศูนย์นะคะ หากท่านติดปัญหาในการอบรม ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ Official iAcademy โอ ไอ ซี โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะคะ หรือสอบถามที่ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าหก แปดสองแปดแปด หรือ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าหก แปดห้าศูนย์หนึ่ง ได้ทุกวันค่ะ ช่วงเวลาในการรับ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม หรืออีเมลสอบถามได้ที่ ที เอช ดอท แอปเทรนนิ่ง แอท เอ เอ ดอท คอม ขอให้ทุกท่านอบรมจบและออกรหัสเป็นตัวแทน เอ เอ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ขอบคุณค่ะ